อีแทนอีต่ออาบน้ำยวนห้องอีโนดำมึงดูเรื่องอีจังสลอรอของอีโนดำใจรอเมื่อกับบ่ได้
หมูกรอบได้จักชิ้นนี่
ฮะ
เนื้อหยิบได้เลย
เอาไปเลยถาดหนึ่ง พี่เจมันไปใส่มาขึ้นนี่แม่
เอาเพชรบ้าเมา เมาเพชรบ้าเมา
ตามอะไร
เรียกว่าสิพางไปกินร้านนี้
กินบักเขือ
ด้านไหน
อันตีนานวลอย่าง
เขาว่านี่ไง
ยังก่อน
ที่นั่นคนว่านี่ไง กินนีลาแม่ฉันแกงมาไม่สมเพราะกินแล้วจังเลยจะเสือเลือกอยู่เลือกกินไรทอ รออยู่ดอก
ไปหา
ทางทูมแห้งมันนี่
ตีนานวลยังก่อน
ทุกไง
เอาอันนี้ตัก
นักเรียนย่าน
นี่ตักมาแดกปลาร้าที่เดียวเนาะ
แม่ตื่นจากโมง
เลิศ
ฮะ
แม่ตื่นจากโมง
โอ้ยแม่ห้องตี 3
ใส่บักน้าจากลูก
ไปตลาดให้เขาตี
แม่พี่โจมันเปรี้ยวน้าลงน้ำบ่นี่
เอาลองมันบ่เป็นหยังบักนาวอัน
มันสิขมบอสเด็ด
บ่ สิผมจังไดบักนาวแป้น
ตีนานวลอย่างเราด้วย
สีน้ำมันคนว่าหีใหญ่ หมู่บ้านเกียรติตัวเขารอร้ายตี
เขาไปอันซื้ออันปิ้งไก่หมู่บ้านนี่
เอาน้ำปลามาแน่มา
แม่นทับพี่อันทับพี่ตะปาแดกแม่ยุ่ใส่
อันนั้นมีอันเดียวเนี่ยค่ะแล้วเขาอีโจพันหาเอาว่าเป็นหยัง
บัดดี เดี๋ยวเราสิออกไปค่ะเอิญ พี่อีหยังก็ล่ะแล้วซื้อว่าอย่างกับพี่เทจำร้านได้อยู่บ่หมู่บ้านนี่ละข้างๆหอมาเร็วๆฉันถ่ายอยู่นี่ มีเทอุดรแหม่พี่แทน ที่เรางามๆแม่นๆคนคิดแต่แล้วว่าหลายนะแม่ สวยลายส่งผมมาเป็นกล่องมั่ว บ่ได้ตำมาประมาณ 2-3 เดือนแล้วพี่น้อง บ่เคยตำผู้ใดกินเลยนี่มื้อนี้ก็เลยจัดเผ็ดสัก ลูกค้าก็มาแต่เช้าคุณนะแม่กำลังยาง
เกินมาก
ฮะ
ไม่ได้ก็เป็น
ใส่ปูดองก่อนเด้อ ปูอีกตัว
นี่ปูความจริง
มีสีปูดองยั่วๆเหรอเนาะ
ปูนึ่ง
ปูนึ่งไม่ดองนะ เขียนว่าสิพาไปกินเทียนแล้วตอนแรกก็เลยมาสาย
เออว่าอยู่ว่าปกติต้องพาไปกินเบียร์
เออกินนี่ล่ะโอ๊ตเอาหน้ามาอันจับจานมาโอ๊ตเป็นแทน
ที่สัญญา
เผ็ดป่ะนี่ บ่พลาดผงชูรส
อ่ะ
มาข้างทุ่มๆสิน้องเอ้ย
ไปไหนล่ะ ไม่ไปไหนล่ะ
เพิ่มปลาแดกจักหน่อยนะมันบ่นัว เหนียงก็ออก
ไม่ไปเห็นอย่างมาก
โอ้ยหมอแบบแล้วจับฉันฉีดแต่ภาษาพยายามที่นี่คือกระจับกูฉีดให้เจ้าของพร้อม
ไปกันยังไงกินเพชรมาดู
เฮ้ยใช่จ้า แบบ ยั่วบ่ บ่เคยตำผู้ใดกินเลยพี่น้องมื้อนี้เคยตำกินเองซ้ำเขาง่ายเขาบ่ตำให้กิน
ทำให้ใครกินนะลูก
เป็นคนสวยกับแฟนรอเดอะสตาร์มาร้านได้มื้อนี้มากับแฟน
ไอ้สันดาน
เปิดตัวแล้วอยู่ที่วิผู้
อีมีนไปใส่
นอน ถ้าได้ตื่น ป้าจะคือตำแซ่บใช่มื้อนี้
พี่ไร
สับไก่สับกามาบ่ดู แต่พี่ไล่เฮ็ดหยังให้กิน
ใกล้สุกแล้วบอก กินป่าซะ เบียร์ไก่ให้
ไปพูดกินป่ามาพี่กินปีโอ้กินปีพะเนาะ ดูลูกสาว
สับปะนี่
ฮะ หลุดเลยก็ได้กันว่าสับนะ รอไล่เดอะสตาร์เนาะพาแฟนมากินมาอย่าง
โอ้ยเตะปากมึงได้อีก
ป้าเฮงมา เฮงมาร้านกูเฮงสมาร์ทป้าไปแต่ไปซื้อรองเท้าหนังให้เราใส่เนาะพวกโซมาลามอยู่หมองขาอย่างสินักร้องเท่ๆ
สันดาน
ป้ามื่อนี้หน้าสดคืองามเถอะวะ ตำแบกมักยองยังไปเน็ตนะจ๊ะมาเก็บชุดได้แล้วนะเน็ตนะจ๊ะ
กูว่าแล้วกันกูมากกูสิพาดตา
มึงผ่าทางยัง
กูพาดตามึง
มาโลดโดนๆมาหากันเนาะ เขาจอมเจ็บฮะ มึงจำมันเขาต่ำเอง เขาเน้นพักเกษตร
ไป
คุณเนี้ยวันเนี้ยพี่เพิ่นมากหลายหมูกรอบหมูหยัง ก็เข้าใจอยู่หรอกว่าช่วงนี้สมาร์ทแฟนมากอ้วนไปเลยแฟนกลับมาคือเอา พี่โอทำไมไม่เอาขวดใหญ่มากินล่ะ
เอาไม่รู้เนาะ
โอ้กินข้าวเหนียวกินข้าวเจ้า
ข้าวเหนียว
เจ้า คือเสียปาก
พี่โมน้ำอะไร
โอ้ยโมคังทุ่ม โคคาโคลา
พี่โมนี่ต้องสีชมพู
แกโคคาโคลา
ลาย ดีค่ะ
พี่ไล่แกงน้ำไม่สมลายยนบอสพี่โอพี่ชอบมากแกงน้ำไม่สม
ไหนอะอ๋อ
อีต้องไปสี่มาเมื่อเช้า8 โมง ไปนอนน้ำผู้ใดบัว
ไม่พูดผ่านไลฟ์สดอย่างนี้เหรอ
มันค่อยเลิศ น่าสวยบังดูพี่น้องข้างข่อยทุ่มมาตั้งแต่ต้อง เจอกันตอนบ่าย ฮาร์ดมาเร็ว คอนเซปต์อันนางไห่เด้อตอนบ่าย ค่อยกินก่อน คนเข้าร้านแล้ว ชมไก่ย่างนะคะ อีต้องมันไปรีซูสลีนูมา ไก่ย่างยั่วๆเด้อ คนกำลังมาหลายเนาะรถกระสิส่วนไปผ่านบ้านนี่พี่น้อง กระสิเตรียมเครื่องเตรียมอย่าง ลูกค้ากำลังเข่า ทางไปเมืองในครัวบ่คันในครัวไปเมืองในครัวร่วมหัวใจมากคอยสิผ้ายางไปเนาะพี่น้อง มันจะเสียงคนสวยเด้อ แตกโมแซ่บเวอร์สวยๆ เดี๋ยวไปเมืองย่างมันเตรียมออมไก่ออมหยังสิแบบพี่น้องอยู่หลังลาน จากสิอยากพี่แทนเอาโค้กแช่เย็นมาเลยมันไม่อันนั้นดอก คอยจะกินโค้กคนใหญ่ๆ อ๋อพี่ไล่กำลังคุยกับเดอะสตาร์ รอละ เดอะสตาร์มากับแฟน ส่วนกำลังแบบเตรียมมันเตรียมนี่เนาะ เตรียมแบบว่าอุปกรณ์ออมหมอยังไงสิเนาะพวกต้มแซ่บพวกทอดนั่นทอดนี่เด้อ หนึ่งข้าวหนึ่งน้ำก็ว่าไปพี่น้อง กลับมาหาข่อยบ่นี้ พึ่งพึ่ง ยูสตา หน้าสดสวยจ้ะหมออะไร ยายกินข้าวกับอะไรคะเดี๋ยวโมกินข้างหน้ากับเพื่อนค่ะ นี่โคกยินแบบตอนรับเจ้าด้วย แล้วมันจะเสียงคนสวยสมัยตะกี้ เนี่ย สวยบอพุ่นแม่นกเดี๋ยวนี้แม่นกน้อยนี่บีมึงสิมาเตือนอย่างอื่นกูก็ไปนะมึงไม่เฮ็ดจมูกมาอีบีกูสิฟาดคอนฟาดอีเสริมพ้น มาละคำ คนพัฒนาเขาหลายๆพี่น้องจะน้อยก็สิเป็น แต่ว่าคนก็เริ่มมาเริ่มอย่างเราเดีสิมีร้านน้ำร้านหยัง ทอนั้นพางทุ่มไปกินข้าว